ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาดูอ่านแบบเลขเจ็ดตัวแบบพับดวงนะครับ แบบนี้ถือว่าเป็นการอ่านได้เร็วที่สุดในในแบบเจ็ดตัวนะอ่านแบบนี้อ่านแบบได้เร็วตั้งดวงปุ๊บ จับตัวเลขมาวางก็อ่านได้เลยไม่ต้องเขียนเยอะนะแต่ว่ามันจะมีความยากที่มีค่อนข้างจะซับซ้อน หน่อยนั่นเองนะครับ จะอ่านปีจรนะครับปีจรปีอายุปัจจุบันนั่นแหละนะ ปัจจุบันนี้สมมุติน้ำตามทองเรื่องก็อายุประมาณห้าสิบปีนะครับ การอ่านปีจรเนี่ยครับมันอ่านได้สองลักษณะหนึ่งอ่านที่ปีนักษัตร อย่างแรกก็คือปีนักษัตร ที่มาตบกระทบก็คือฐานแรกนี่ก็คือฐานมรณะตัวนี้แหละนะครับที่มี เลขสองนี่ก็คือ เลขสองเป็นได้ทั้งปีอะไรเนี่ย ปีฉลูกับปีวอกนะครับตัวนี้ยกตัวอย่างมานี่ก็คือตัวนี้นะ สีดำนะสีดำจะแทนด้วยพื้นดวงเดิมนะครับ พื้น ดวงวันเดือนปีเกิดเดิมสีแดง จะแทนด้วย เลขปีอายุจรนะครับ เลขสี่ก็คือปีเถาะเนี่ยสองกับสี่เป็นอะไรเป็นคู่มิตรอ่าเป็นคู่มิตรคู่ผูกพันที่ดีมีต่อกันเป็นธาตุน้ำกับ ดินนั่นเองนะครับดินตัวนี้ก็คือดินจันทร์ที่ดินดินที่มีน้ำที่มีความเหลว ปีนี้เมื่ออายุมันมาตกนี่น้ำก็คือความลื่นไหลความคิดแผนการคือดาวพุธ นะครับความคิดแผนการดาวพุธน้ำคือความไม่แน่นอนเมื่อมันมาอยู่กับตัวเลขสองนี่ดาวจันทร์ซึ่งมันเป็นดินเหลวอยู่แล้วมันก็ยิ่งบวกความลังเลหวั่นไหวความไม่แน่นอน มาให้กับปีนี้อยู่เหมือนกันหวั่นไหวไม่กล้าตัดสินใจเรื่องอะไรเนี่ย เนี่ยแหละมันจะเป็นจังหวะที่สองที่เราจะไปตามอีกทีหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่า ปีแรกที่มันมาตกเนี่ย ความคิดแผนการต่างๆที่ มันโยงตำแหน่งของดาวพุธมันมาจากไหนที่นี่ดาวพุธเนี่ยมันมาจากตัวงานนี่คือความหวั่นไหวความไม่แน่ใจที่ว่านี้ มันก็มาในเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานจะทำต่อได้ไหมจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้พอมาตกในเรือนมรณะหมายถึงว่าการเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้น เปลี่ยนอย่างแรกคือเปลี่ยนแนวความคิดก่อน อารมณ์ความคิดความรู้สึกของเจ้าตัวเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงความไม่แน่นอนด้วยจะวางแผนไปยังไงเนี่ยคือสิ่งที่เจ้าตัวเขาอยากรู้นะ ดาวพุธเมื่อมาจาก ตัวนี้เลขสี่นี่เลขไทยสีดำเนี่ย มันมาจากการงานนั่นแหละคำตอบก็คือมันจะมาในเรื่องงานที่ เกิดความไม่แน่นอนหวั่นไหวนะครับจังหวะที่สองออกมาอีกก็คือตัวนี้นี่เลขสี่ คือดาวหกดูตามตามดาวหกมาดาวหกไปอยู่ไหนดาวหกเนี่ย เดิมเนี่ย ดาวหกก็อยู่ตำแหน่งนี้ปัญหาเนี่ย
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
เรียกว่าดาวหกเนี่ยเป็นดาวที่มีปัญหานั่นแหละมาตกอยู่ในตำแหน่งเรื่องของการงานเพราะเดิมมันอยู่ที่ตำแหน่งพยายะก็คือปัญหาที่เจ้าตัวเกิดความไม่แน่นอน คือสิ่งสิ่งสิ่งที่ลังเลเนี่ยมันมีทั้งเรื่องงานแล้วก็ จากดาวหกที่มันมาเนี่ยมันมาจากตำแหน่งคู่นะมันมาจากตำแหน่งคู่ด้วยมันโยงเรื่องคู่นี่ ก็คือสิ่งที่ลังเลสงสัยระหว่างเรื่องงานกับความรักเนี่ยจะไปต่อหรือพอสำนีนั่นแหละนะครับเพราะพื้นฐานงานเนี่ยถือว่าไปได้ดีอยู่แล้วนะพื้นฐานการงานนะครับ ทีนี้มาดูในตำแหน่งของอายุจร นะอายุจรที่มันตกเนี่ยก็คือ สี่สิบเก้าย่างห้าสิบใช่ไหม อันนี้คือสี่สิบเก้านะครับ ห้าสิบก็คือตัวนี้ เนี่ยก็คือตกที่ดาวเสาร์เนี่ยเห็นไหมอายุปัจจุบันมันมันอยู่ในตำแหน่งเสาร์เนี่ย คู่ขมขื่นผิดหวังมาเลยออกแนวลักษณะลังเลโลเล เกิดความไม่มั่นใจตัวเองในสิ่งที่จะตัดสินในสิ่งที่อยากจะทำนะครับ ดาวหกมันก็โยงในเรื่องงานบอกในตัวอยู่แล้วดาวหกเนี่ยก็คือโยงหา หกมาตัวนี้จะวิ่งมาตัวนี้แล้วก็มาตัวนี้ อีกรอบหนึ่งนะครับก็คือดาวหกถามว่าทำไมมันถึงมาตกในปีนี้จึงมีความทุกข์เพราะดาวไวนะทีนี้ทำไมถึงเกิดอาการลังเลมาในช่วงนี้นะครับเนี่ยอีกตัวหนึ่งที่มันจะเป็นตัวมาเป็นตัวควบคุม อายุก็คืออยู่ในตัวนี้เลขสี่ เลขสี่ตัวนี้นะครับ อันนี้คือเลขสี่ตัวนี้มันอยู่ในวัยนี้สี่สิบแปดถึงห้าสิบเอ็ดปี เนี่ยวัยปุตตะวัยปุตตะครอบคลุมชีวิตปุตตะก็คือสิ่งใหม่ๆสิ่งที่อยากจะริเริ่ม ความรักด้วยมันเป็นทางด้านความรัก นะครับความรักที่ห่างเหินมาเริ่มใหม่อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือรักใหม่ๆก็ได้หรืองานใหม่ๆที่จะ อยากจะทำต่อไปเนี่ยมันจะไปยังไงเนี่ยวัยตัวนี้มันเป็นตัวคุมไปถึงห้าสิบเอ็ดปีมันเลยเกิดแนวความคิด ขึ้นมาในช่วงนี้ถามว่าวัยดีไหมมันเป็นวัยที่ดีอยู่นะครับวัยปุตตะเป็นวัยที่ดีไปถึงสี่ปีถึงห้าสิบเอ็ดปีนั่นแหละ คือนับอายุตั้งแต่สี่สิบแปดถึงห้าสิบเอ็ดปี ถามว่าการงานจะไปต่อดีไหมมันก็ไปต่อได้ดีอยู่นะเพราะเป็นดาวดาวพุธเนี่ยมันอยู่ในวัยที่บอกว่า ยังเดินไปได้อยู่ยังไปได้ดีอยู่นะครับ เพราะดาวพุธในพื้นพื้นดวงเดิมมันเป็นตำแหน่งงานและเงินเนี่ยเงินและงานงานและเงินนะ เงินมาจากการทำงานนั่นแหละ รายได้ที่หลักๆเนี่ยคนนี้นะครับเกี่ยวกับด้านของการค้าการขายการเจรจาการเดินทางเนี่ย แต่ว่าปีนี้นี่ถ้าถามเรื่องการเรื่องเงินเรื่องงานมันยังดีอยู่นะเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันมีโจทย์เข้ามาว่าระหว่างความรักกับงานเนี่ยมันจะต้องเลือกไง ปีนี้เนี่ยหกเนี่ย มันอยู่ทั้งคู่คมขืนผิดหวังเนี่ย นะแล้วก็เป็นตำแหน่งทั้งการงานเนี่ยแต่ว่าถ้าคุณจะเดินงานต่อคุณต้องยอมทิ้งตัวใดตัวหนึ่งเรื่องความรักตัดออกไป เพราะว่ามันเป็นความรักที่อยู่ห่างกันเนี่ยคือรายละเอียดของแต่ละคนนะครับ เรียกว่าจุดยืนแล้วจุดยืน ที่รู้บอกว่าแฟนอยู่ทางไกลอยู่ต่างประเทศแบบนี้ ถ้าจะเดินต่อเรื่องงาน คุณต้องเลือกเขาให้เลือก ต้องเลือกแล้วว่าจะเดินต่อไปด้วยกันหรือว่า จะเอาเรื่องงานเนี่ยมันเลยเกิดตัวนี้แหละออกแนวลังเลนั่นแหละนะครับ ถ้าเป็นดวงคุณคุณจะเลือกตัวไหนอืมไม่ถามนะถ้าเป็นดวงคุณคุณจะเลือกตัวไหนเงินก็ดีการงานการเงินมันกำลังไปได้ดี อ่าทีนี้แต่ความรักที่คบกันมานานเนี่ย มันจะต้องมาเลือกในปีนี้แหละเพราะ วัยนี้มันบอกว่าเป็นวัยที่จะต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่ดาวพุธครองอยู่สี่ปีนี่นะ และดาวพุธตัวนี้มันดังเป็นดาววาสนาด้วยเป็นเป็นวาสนา นี่ดาววาสนาตัวไหนเนี่ยนะเป็นสำคัญนี่คือแนวทางของวาสนาทั้งชีวิตก็คือตัวนี้แหละเป็นตัวคุมเมื่อมันมากระทบ กันกับเรื่องงานมันดีอยู่เห็นไหมเรื่องงานทางความรักก็เป็นคู่สุขสบายคู่สำเริงสำราญ คือพื้นฐานอะ เลยคบกันได้ยืดได้นานนะครับเพียงแต่ว่าปีนี้เนี่ยดาวความรักเนี่ยมันเป็นดาวพฤหัสทีนี้ ดาวความรักมันเป็นพฤหัสเมื่อมากระทบกับดาววาสนาเดิมก็คือเลขสี่เนี่ยมันเป็นคู่วิชาการ มันเป็นคู่ปรึกษาหารือแล้วจะทำอะไรแบบเด็กๆมาได้มันเลยต้องมาค่อนข้างจะต้องวางแผนต้องคิดเยอะหน่อยนั่นแหละนะ ถ้าดูจากตัวนี้มีเกณฑ์ในแต่งงานนั่นแหละ เพราะเลขห้าเนี่ยเนี่ยตัวหนึ่งมาอยู่ในแต่งงานสุภะ คู่ทางไกลคู่ต่างประเทศเนี่ย เมื่อมากระทบกับเลขสี่นะครับในจุดช่วงอายุจรที่มันตกมานะ นี่คือในลักษณะที่บอกว่าถ้าอยากรู้ว่าปีไหนดีหรือไม่ดีนี่ให้จับจุดตัวไหนจับจุดที่ปีจร อายุจรก็คืออายุเท่าไหร่ก็ตาม ตามนั้นแล้วก็ ปีนักษัตริย์นะครับปีนักษัตริย์ให้เริ่มหนึ่งที่มรณะนี้เสมอนะครับการเดินยาม ให้เริ่มจากตัวนี้เสมอนะครับ มันจะเป็นคำตอบให้รายละเอียดว่ามันจะไปยังไงได้ค่อนข้างจะได้ชัดเจนเลยล่ะนะครับ เรียกว่าเงินจะดีไหมงานจะดีไหมชีวิตคู่ความรักจะดีไหมก็จับอยู่ที่สองจุดอายุ ปีจรและก็อายุที่นักษัตริย์จรนะครับพื้นฐานวาสนาคนนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานที่ดีเป็นวาสนาราชาโชคนะเป็นวาสนาราชาโชคนั่นเองนะครับ ครับนั่นแหละถ้าจะดูแบบ ประมาณว่าอายุจรปีนี้ดีไม่ดีก็จับอยู่สองจุดที่บอกนะก็คือปีนักษัตริย์ จรและก็ปีอายุจรนะครับครับสำหรับเกี่ยวกับเจ็ดตัวแบบพับดวงก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับ